เราจะไปไหนกัน
เราไปเสม็ดกัน
ไปเสม็ดเจอกันที่เสม็ดจ้า ไปไหนกันดีเรา
ไประยองจ้า
เสม็ดไอแลนด์
เสม็ดค่ะ
<laughs> เจอกันเสม็ดนะจ้าทุกคน ถึงเสม็ดแล้วจ้า เดี๋ยวเราไปที่หาดกันค่ะ Yeah. มาถึงหน้าด่านก็ต้องนั่งแท็กซี่ไปต่อที่หาดจ้า
ค่ะ วาย วาย
ไปกัน เดี๋ยวถึงรีสอร์ทแล้ว บอกอีกทีจ้า พี่สาวสุดสวย สวยทุกหาดเลยนะคะเสม็ด ขับรถผ่านก็จะสวยทุกหาด มีมอไซค์เช่าตลอดทางเลยจ้า หนทางดีแล้วนะคะ มาตั้งแต่ถนนดินแดงทุกวันนี้ ลาดยางแล้วจ้า ลาดยางมาต่อยแล้วจ้า มาถึงรีสอร์ทแล้วจ้า
สวย
รีสอร์ทของเรา
ถึงแล้วจ้า
ถึงแล้วจ้ะ แท็กซี่ก็ได้นำเรามาส่งถึงหน้ารีสอร์ทเรียบร้อยแล้วนะจ้า ไปเช็คอินกันจ้า โอ้รีสอร์ทของเรา โอ้ เดินไกลอยู่นะจ๊ะ ร่มรื่นมากเลยค่ะ ไปกัน ค่ะ เช็คอินก่อนนะคะ สระว่ายน้ำด้วยจ้า ไปที่ห้องกันค่ะทุกคน โอเค มาถึงห้อง เราแล้วจ้า ห้องอาบน้ำจ้า เราก็จะพัก ห้องนี้ กันนะจ๊ะ ห้อง Family
Family room
มี4 คน คนละ2 เตียง
คนละเตียง
โอ้
สองคนต่อเตียง
2 คนต่อเตียงนะจ๊ะ Family Room ร่มรื่นค่ะรีสอร์ทที่นี่อ่าวไผ่
เปิดหน้าต่างดู
ไม่
อ๋อเปิดแอร์แล้ว
น้ำไปดูห้องน้ำก่อนสิ โอเค ห้องน้ำเขาก็มีให้2 ห้องนะคะ Family Room ให้ดูดีๆก่อน <laughs> โอเค อยู่ค่ะ ตื่นมาเลยค่ะ ดอกอะไรก็ไม่รู้ สวยสวยสีแดง ไม่รู้ว่าดอกอะไร โอ้ย ธรรมชาติ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ค่ะ คลิปเที่ยวเสม็ดนะคะ วันนี้ ขอจบคลิปก่อน ตามไป EP 2 EP 3 เดี๋ยวพาไป ดูหาดว่าจะสวยแค่ไหนนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย ไปแล้วจ้า